ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3530-3531 บทที่ 3530 คำพูดของกูยานจองทำให้เย่เฉินตื่นตัวในทันที อัตลักษณ์และสถานการณ์ของวังว่านหลงนั้นพิเศษจริงๆ ในโลกกระแสหลักองค์กรทหารรับจ้างเช่นนี้มักจะได้รับโทนสีเทาเสมอ หากประชาชนถูกขอให้เลือกป้ายระหว่างความดีและความชั่ว ทุกองค์กรรับจ้างในสายตาของมวลชนพวกเขาไม่ดีอย่างไม่ต้องสงสัย ตอนนี้โลกภายนอกไม่รู้เกี่ยวกับความจริงที่ว่าเขาได้รวมวังว่านหลง แต่เรื่องนี้ไม่สามารถเป็นความลับได้เสมอไป และจะมีสักวันที่มันจะเป็นที่รู้จัก ในเวลานั้นผู้คนจะเกลียดชังองค์กรทหารรับจ้าง ดังนั้นเย่เฉินจึงรีบถามกูยานจอง ลุงกูคุณมีข้อเสนอแนะที่ดีเกี่ยวกับวังว่านหลงหรือไม่ กูยานจองยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจัง ฉันมีความคิดที่อาจไม่ดีหรือไม่เป็นผู้ใหญ่ และถ้าฉันต้องการลงจอดจริงๆ ฉันจะต้องเสียสละบางอย่างไม่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเลือกของคุณ ถ้าคุณทำไม่ได้ไม่ชอบแล้วฉันจะคุยกับคุณ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวอย่างนอบน้อม ประสบการณ์ชีวิตและความสามารถส่วนตัวของคุณแข็งแกร่งกว่าของฉันมาก และฉันเชื่อว่าวิธีการของคุณต้องดีกว่าที่ฉันคิดไว้มาก กูยานจองยิ้มและพูดว่า คุณไม่จำเป็นต้องพูดเยินยอฉันอาจจะพูดคุยเกี่ยวกับความคิดของฉันกับคุณ ตามที่เขาพูดกูยานจองนั่งตัวตรงและพูดอย่างจริงจัง ในความคิดของฉันคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวังว่านหลง อยู่ที่ประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขา หากใช้ประสิทธิภาพการต่อสู้ในด้านของทหารรับจ้าง ผลประโยชน์จะสูงขึ้นตามธรรมชาติ แต่มันยังเผชิญกับสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดไป ปัญหาคือการตอบสนองทางสังคมและชื่อเสียงของสาธารณชนไม่ดี ในกรณีนี้คุณอาจต้องการเปลี่ยนกลยุทธ์ทางธุรกิจในอนาคตของวังว่านหลงเพื่อให้มันยังสามารถสร้างรายได้จากพลังการต่อสู้ของตัวเองได้ ความร่วมมือจากมุมมองของความยุติธรรมที่เพียงพอและหลักกฎหมายที่เพียงพอ ในทางกลับกันฉันคิดว่าเราสามารถสำรวจด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ความมั่นคงระหว่างประเทศได้พัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และชื่อเสียงในสายตาของประชาชนเป็นไปในเชิงบวกอย่างมาก ความมั่นคงระหว่างประเทศ เย่เฉินถามอย่างเร่งรีบ ลุงกูอะไรคือประเด็นหลักของความมั่นคงระหว่างประเทศ กูยานจองยิ้มและพูดว่า ตอนนี้คุณต้องพัฒนาการขนส่งทางทะเลอย่างจริงจัง การขนส่งทางทะเลเป็นหนึ่งในพื้นที่หลักของความมั่นคงระหว่างประเทศ การละเมิดลิขสิทธิ์ทวีความรุนแรงมากในโซมาเลียและภูมิภาคอื่นๆ แม้ว่าหลายประเทศจะมีกองเรือคุ้มกัน แต่ความต้องการด้านโลจิสติกส์ระหว่างประเทศนั้นมากเกินไป และเป็นไปไม่ได้ที่เรือทุกลำจะได้รับการประกัน ดังนั้นการรักษาความปลอดภัยระหว่างประเทศจึงเป็นที่นิยมอย่างมากในเรื่องนี้ สนาม เรือพาณิชย์ที่โดยทั่วไปผ่านพื้นที่ของกิจกรรมการละเมิดลิขสิทธิ์จะจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระหว่างประเทศหลายคน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระหว่างประเทศเหล่านี้มีหน้าที่ปกป้องเรือให้ผ่านพื้นที่กิจกรรมการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างปลอดภัย พวกเขายังสามารถต่อสู้กลับเมื่อพบโจรสลัดบนเรือ ค่อยๆพัฒนาไปสู่อุตสาหกรรมความต้องการที่เข้มงวด วังว่านหลงแข็งแกร่งและแข็งแกร่ง หากคุณระดมคนหลายพันคนให้เชี่ยวชาญในสาขานี้ คุณจะไม่มีปัญหาในความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างแน่นอน และตอนนี้คุณมีอี้สือชิปปิ้งแล้วคุณยังคงสามารถตอบสนองความต้องการที่เกี่ยวข้องของคุณได้ในระดับมากในอนาคต เมื่อพูดถึงเรื่องนี้กูยานจองกล่าวอีกครั้งว่า ให้ฉันบอกคุณอีกประเด็นหนึ่งตอนนี้ประเทศที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจโลกสูงสุดกำลังร่วมมือกับประเทศโลกที่สามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน มีหลายบริษัทที่ดำเนินการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ล้าหลังในเอเชีย แอฟริกาและละตินอเมริกาและจะมีมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต ถนนทางรถไฟโทรคมนาคมระบบส่งกำลังและแม้แต่การก่อสร้างอนุรักษ์น้ำโดยพื้นฐานแล้วพึ่งพาบริษัทต่างประเทศ และประเทศของพวกเขาเองมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ไม่ดีและความมั่นคงสาธารณะที่ไม่ดี เป็นการยากที่จะรับประกันความปลอดภัยในท้องถิ่นของพนักงานของบริษัทในต่างประเทศเหล่านี้ ในเวลานี้บุคลากรด้านความปลอดภัยระหว่างประเทศก็จำเป็นสำหรับการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่เพื่อความปลอดภัยของพนักงานในต่างประเทศ แต่ยังต้องรับประกันความก้าวหน้าของโครงการในท้องถิ่นด้วย ประชาชนทั้งสองฝ่ายมีความประทับใจที่ดีต่อความเป็นสากลเช่นนี้ ความปลอดภัยในคำพูดของเราคือมวลชนรากฐานที่มั่นคง บทที่ 3531 มีประเทศโลกที่สามมากมายและโครงการโครงสร้างพื้นฐานมากมายในโลก และความต้องการความปลอดภัยระหว่างประเทศนั้นมหาศาลแน่นอน หากโครงการนี้ดำเนินการอย่างน้อยก็สามารถแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของหลายพันหรือหลายหมื่นได้ ทหารวังว่านหลงด้วยเหตุนี้ภายในเวลาไม่กี่ปีวังว่านหลงจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาว่านหลงเตี้ยนสามารถสะสมคดีที่ประสบความสำเร็จได้มากมาย เช่นขับไล่โจรสลัดได้สำเร็จขับไล่พวกอันธพาลได้สำเร็จกระทั่งกองกำลังติดอาวุธผิดกฎหมาย ปกป้องและช่วยชีวิตและความปลอดภัยของทรัพย์สินของประชาชนและวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วชื่อเสียงของวังว่านหลงจะกลายเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยระดับสากลที่มีฐานมวลชนที่แข็งแกร่งและชื่อเสียงสาธารณะอย่างแน่นอน เมื่อมาถึงจุดนี้กูยานจองหยุดเล็กน้อยยิ้มอย่างลึกลับและพูดต่อ ถ้าคุณยังต้องการให้วังว่านหลงทำอะไรที่น่าเกลียดสำหรับคุณคุณต้องลบคนเหล่านี้ออกจากวังว่านหลงล่วงหน้ามาเถอะมันจะไม่ส่งผลเสียต่อคุณหรือที่วังว่านหลงหากใครจับเบาะแสได้ถามตรงๆเขาจะไม่ยอมรับไม่มีหลักฐานจริงใครทำคุณได้บ้าง เย่เฉินมีอารมณ์เล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ในเวลาเดียวกันเขายังตระหนักถึงช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างตัวเขาเองกับผู้ประกอบการที่เป็นที่ยอมรับอย่างกูยานจอง มุมมองโดยรวมของกูยานจองการควบคุมรายละเอียดและการตระหนักรู้ถึงอันตรายในช่วงเวลาแห่งความสงบสุขล้วนสะสมและปลูกฝังจากประสบการณ์จริงหลายปี และพวกเขายังขาดแคลนคนหนุ่มสาวอย่างเขา ชุดขององค์การแก้ปัญหาที่เขากล่าวว่าสามารถแก้ปัญหาคุณลักษณะของวังว่านหลงได้อย่างสมบูรณ์ ตราบใดที่มีการจัดการอย่างถูกต้อง วังว่านหลงจะสามารถประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนจากองค์กรทหารรับจ้างสีเทาไปเป็นองค์กรสีขาว และแม้แต่บริษัทรักษาความปลอดภัยระดับนานาชาติที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากโลกภายนอก นี่คือการล้างบาปอย่างละเอียด เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่เฉินกล่าวอย่างซาบซึ้ง ลุงกูคำแนะนำของคุณดีมากหลังจากที่แวนโพจุนมาถึงจินลิ่งฉันจะบอกแผนการของคุณให้เขาและให้เขาทำตามขั้นตอนที่คุณบอกเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว พยายามทำให้การเปลี่ยนแปลงเสร็จสมบูรณ์ในเวลาอันสั้น กูยานจองยิ้มและพูดว่า ฉันแค่พูดคุยส่วนตัวตราบเท่าที่มีประโยชน์กับคุณ เย่เฉินถอนหายใจ มีประโยชน์มากขอบคุณลุงกู กูยานจองยิ้มและพูดว่า ทำไมคุณถึงสุภาพกับฉันนักถ้าคุณสามารถใช้กระดูกเก่าของฉันได้ในอนาคตก็พูดออกมา เย่เฉินพยักหน้าและถอนหายใจ ฉันกังวลเรื่องทหารหลายหมื่นนายในวังว่านหลง มีทหารมากกว่า10,000 นายในวัดว่านหลงในตะวันออกกลาง ผู้คนถูกปล่อยตัวแต่หลังจากถูกปล่อยตัวจะจัดการอย่างไรได้มากมายขนาดนี้ ผู้คนก็เป็นปัญหาที่ยากมากเช่นกัน แต่คำแนะนำของคุณตอนนี้ยอดเยี่ยมมาก อันดับแรกฉันสามารถแบ่งทหารในวัดว่านหลงออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งจะยังคงเป็นทหารรับจ้าง แต่ต้องมีเหตุผลและถูกกฎหมายและอีกส่วนหนึ่งจะใช้เพื่อความมั่นคงระหว่างประเทศ สำหรับการขนส่งทางทะเลให้พวกเขาร่วมมือกับอิรักในไม่ช้าชิปปิ้งหลังจากได้รับความนิยมเพื่อนร่วมงานจำนวนมากจะมาที่ประตูโดยธรรมชาติ และส่วนที่เหลือจะทุ่มเทให้กับการรักษาความปลอดภัยเฉพาะของโครงการเติร์ดเวิลด์ กูยานจองยิ้มและพูดว่า ฉันมีเพื่อนหลายคนที่เคยดำเนินโครงการโครงสร้างพื้นฐานในประเทศโลกที่สามหลายแห่ง ฉันคิดว่าพวกเขาต้องการเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ฉันจะโทรหาทีละคนในวันพรุ่งนี้เพื่อดูว่าความต้องการของพวกเขาสูงหรือไม่ หลังจากพูดแล้วกูยานจองก็พูดอีกครั้งว่า ยังไงก็ตามถ้าคุณทำงานรักษาความปลอดภัยแบบนี้ คุณต้องขอให้แวนโพจุงหาวิธีแก้ไขปัญหาใบอนุญาตปืนตามกฎหมายในท้องถิ่น ในฐานะที่เป็นชาวต่างชาติคุณต้องไม่ถือปืนโดยไม่มีใบอนุญาตประเทศและภูมิภาคส่วนใหญ่อ่อนไหวต่อปืนมาก หากไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง สีขาวจะกลายเป็นสีดำ